สวัสดีครับเดี๋ยวรีวิวก่อนส่งมอบนะครับ เป็นเครื่องแต่งพุ่มฮุสวาน่านะครับ ที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ตัวนี้ก็คือผ่าให้ใหม่หมดนะครับ ก็น่าจะเห็นไหมครับ สะอาดสะอ้านขึ้นนะครับ เราผ่าให้ใหม่หมดเลย แล้วก็ เปลี่ยนแหวนใหม่นะครับ เปลี่ยนแหวน ลูกสูบให้ใหม่นะครับ ระบบคาบูนี่เปลี่ยนชุดซ่อมให้ใหม่ ทำลานสปริงให้ใหม่ เปลี่ยนเชือกให้ใหม่นะครับ แล้วก็หัวเทียนแค่นั้นนะครับ ตัวนี้นี่มานี่ร้านไม่มีเลยนะครับ พี่ๆที่จะส่งมาซ่อมก็ส่งมาได้นะครับ แต่ว่า จะรันคิวกันสักนิดนึงอ่ะบางทีงานมันเยอะมากเลย แต่เรารับทำไหมเรารับนะครับ แต่เพียงแต่ว่า มันอาจจะช้านิดนึงแค่นั้นเอง เดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อนครับ รันเบานิ่มๆ โอเค นี่เดี๋ยวขั้นตอนประกอบนะครับ เดี๋ยวฟองน้ำนี่ก็จะใส่ให้ใหม่นะครับ ฟองน้ำนี่ก็ใส่ให้ใหม่หมดเลย ก็เซตให้ไปใหม่หมดละนะครับ เรื่องความฟิตก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ นี่ดูสภาพก่อนมานี่กับ เจ้าของน่าจะทราบเจ้าของน่าจะทราบนะครับ ตอนมากับตอนกลับนี่น่าจะคนละเรื่อง นะครับ ก็ ถ้าให้ทรัพย์ศิริทำก็ขอเวลานิดนึงแค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าแบบจะรอรับเลยหรือเอาเลยอะไรเงี้ยต้องขอไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า งานมันเยอะมากเลยแต่ละคนไม่ว่างกันเลยครับ มีแต่ผมนี่แหละครับ ว่าง เดินเตะๆไปเตะๆมานี่แหละครับ น้องๆไม่ว่างกันเลยนะครับ ก็เราก็จะมี ซ่อมที่นี่เราจะมีประกันหลังการซ่อมให้นะครับ ตรง1 เดือนนะครับ ประกันหลังการซ่อมให้1 เดือน ตรงจุดที่เราทำไปเกิดมันมีปัญหาสามารถเคลมอะไรได้ฟรีนะครับ1 เดือน นะครับ หรือ100 วันนั่นแหละ เอา100 วันดีกว่า เนาะ ให้100 วันไปเลย เพราะว่าเครื่องมันผ่าใหม่มันไม่มีอะไรอยู่ละครับ ข้างในก็สะอาดสะอ้านหมดแล้วนะครับ ระบบความฟิตก็กลับมาปกติ นี่ครับ เดี๋ยวจะส่งกลับให้พรุ่งนี้ พร้อมกับ อีก 2-3 ท่านนะครับ นะครับลองไปใช้ดูนะครับ เกิดว่ามันมีปัญหาติดขัดตรงไหนก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ มีประกันหลังการซ่อมให้ โอเค เดี๋ยวปล่อยให้น้องประกอบไปก่อนแล้วเดี๋ยวแพ็คส่งให้นะครับสำหรับใครที่เป็นเจ้าของเครื่องนี้เดี๋ยวผมแจ้งไปทาง inbox แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ